เริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่หลุดบ่อยสงสัยแบตจะน้อย ฝนตกครับทำงานลำบากเหลือเกิน อ้าว สติ๊กเกอร์อีก ตายแล้วจะทำไงวะเนี่ย
ว่ามันพอมีแผลอยู่แต่ว่าจะขูดยังไงล่ะ
ก็ต้องลึกหน่อยอ่ะ ลากให้สติ๊กเกอร์ขาดอ่ะ HBO 4,500 ครับ ดูสิมีอะไรใกล้บ้าง โอ้ ซิตี้คันนี้นี่ไปบุกป่าฝ่าดงที่ไหนมาวะเนี่ย เอามาทำสี โอ้โห อันนี้เคาะไปแล้วนะครับ เขาไปลุยป่าไหนมาวะเขาใช้รถในไหนวะเนี่ย โอ้โหสุดอะ ดูดิ มีแต่ขี้ดินกันเลยอะ ฝาคาร์บอน GE 9,900 ครับ โอ้โห มียี่ติดเทอร์โบเลยปะ คนพ่อคนแม่แรง ไอ้งามาปะ เรียกไอ้งามาหน่อยดิ ลูกมันอยู่ไหม ลูกก็ไม่มาเหรอ ฝากบอยงานะคันนี้ ไม่เสร็จเดี๋ยวกูไม่เบิกเงินเลยนะ ไม่ให้เบิกสักคันเลยนะบอกเลยนะ พอแล้วไอ้เหี้ย บอกด้วยไอ้ง่านะ คันนี้ถ้าไม่เสร็จก็คือมึงไม่ต้องเบิกเลย จะว่าจะเป็นพุธเสาร์ไม่ต้องเบิกไม่ต้องเบิกเหี้ยแล้วงั้นพอ เย็ดแม่นานเกินไปแล้ว ท่อลงนะฮะชุดใหญ่นะครับ โตโยต้านะครับรีแฟตยังความสามารถยังไม่ถึงเท่าใส่กล่องนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับโตโยต้าเนี่ย ใส่กล่องก่อนเลยครับ TE 37เหรอ TE 37งานตัวนี้นะเริ่มต้น 15,000 ครับ ตอนนี้ของขาดแล้วนะ TE CE ก็เหมือนนะดู CE เป็นไง CE งานผมเป็นไง สุดไหม 19,000 นะ พร้อมยางตัวนี้ครับ อะไรครับเนี่ยอยากได้งานเนียนรอ1 ปีรถอะไรครับ รอ1 ปีรถอะไรครับรอ1 ปี3 ปีก็มีนะ ณัฐพลโบ๊ทรถอะไรครับ1 ปีรถอะไรจ๊ะไหนบอกหน่อยคุณณัฐพลโบ๊ท อ้าวผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับคุณณัฐพลแจ้งหน่อย คุณณัฐพลรถอะไรครับรอ1 ปีครับ รถอะไรครับ พิมพ์แล้วตอบด้วยนะครับ โอ้ FB ตอนนี้อันนี้เลยฮะ นี่ นี่ ใส่ RE มาใส่ตัวนี้ดีกว่า ZE 40เหมือนโคตรโคตร นี่ ZE 40เหมือนไหมเหมือนไหม นี่เหมือนจริงอะไรจริง ยังไม่ตอบเลยคุณณัฐพล รถอะไรรอ1 ปีครับพิมพ์แล้วช่วยตอบด้วยเฮ้ย ไม่ตอบ ไอ้เฮียเขารอกัน3 ปีเขายังรอเลย นี่ ใครสนใจครับ อ้าวเฮียปักหมุดให้แล้วไม่มาตอบวะเนี่ยใครอยู่เนี่ยลูกค้าคนไหนเนี่ยฮะ อ้าวรถอะไรครับรอ1 ปีครับ นี่ฮะ ใครสนใจครับ ใหม่เอี่ยมนะใหม่เอี่ยมมือหนึ่งใส่2 วัน พิมพ์แล้วก็ไม่ตอบเว้ยแล้วมึงจะพิมพ์มาทำไมวะ ใครรู้จักเฮ้ยถามหน่อยดิรถอะไรรอ1 ปี ฮะบ้า รถไออีแป้งรอมา2 ปีแล้วยังไม่ได้ทำเลย นะครับ แล้วเคยเจอเปล่ารถเสร็จ1 ปีไม่มา รถเสร็จ1 ปีไม่มาเอาเคยเจอเปล่า เคยเจอไหมปีครึ่งไม่มาเอาก็มีนะรถเสร็จอะ รถเสร็จปีหนึ่งไม่มาเอานี่มีอยู่4 คันนะ เดี๋ยวกูจะไปกลัวฝากไปหมดแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยเขายังไม่ตอบ อะไรของมึงเนี่ย ฮะ อ้าวเฮ้ยเงียบไปเลย โบ๊ท เอ้ยโบ๊ท รถอะไรครับรอ1 ปี แล้วไม่ทำรอ1 ปี ไม่ตอบ อะไรวะ มีเท่าที่เห็นน่ะ ทำเทอร์โบ3 วันครับ ทำเทอร์โบ3 วัน นะขอดู MND จะดูไปทำไมล่ะ โอ้โหสตัดนี่มันเยอะมากเลย เข้ามาถามเบอร์ร้านเลย ก็ยังไม่ตอบ นี่กูปักหมุดไว้ให้เลยเนี่ย เนี่ยครับตอนนี้หลังแข็งเหลือตัวนี้นะครับ 79,000 แล้วก็ Super Stark 72,000 ของใหม่เบิกไป 80,000 กว่านะครับ นะฮะ แล้วก็ CS Sportster เหลือ2คู่นะครับ นะฮะ ก็รู้ว่าไลฟ์อยู่แม่งยังจะโทรเข้ามาอีกนะเอกนะ แปลกคนจริงเลยว่ะ เนี่ยอันนี้เหรอใส่ได้หมดเลย FB FC FK ใส่ได้หมดเลย รอๆนะครับ หลังวีนัสงานเทพ 28,500 เบรกเหรอ เบรกมีแท้ดิตอนนี้ เบรกมีแท้ครับ แท้ล้วนๆเลยตอนนี้ แท้หมดเลย นะฮะ แท้ครับแท้ แท้อีกเพียบ แท้หมดเลยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมี นะ วันนี้มีของหลุด2อย่างนะครับ มีเบรกโปรเจกต์มิลหน้า6 pot anodize หลัง4 pot anodize นะครับ แท้ เท่านั้นเพิ่งได้มานะครับหน้าหลังใหม่ๆ 110,000 นะฮะ แล้วก็มีชุดเทอร์โบ Civic FD AZC นะครับ 30,000 นะฮะ วันนี้นะครับมีระเบิดของ 2-3 อย่าง ใครรอดูก็ค่ำๆเดี๋ยวผมเอาของลงให้ดูนะฮะ นะครับ เบรกมีปลอมด้วยเหรอโอ้โหตายห่าเขาขายกันทั้งประเทศเยอะแยะสารพัดยี่ห้อทุกอย่างมีของแท้ก็ต้องมีของปลอมดิวะ ฮะ งงปะเนี่ย นะฮะ ถ้ามันมีประโยค ว่าแท้ ก็แสดงว่ามันมีของปลอม ตรรกะง่ายๆอย่างงงดีวะ ฮะ จริง ถ้าคุณคิดจะมาส่องที่นี่นะ อย่างงอย่างงอย่างงถ้างง ป้ายหน้าร้านอื่นมีมากมายที่นี่ตรงไปตรงมาเว้ย นะครับ รองเท้ารองเท้าคุณไปถอดนู่นรองเท้าเนี่ยผมได้มาแค่นี้กล่องอ่ะ เนี่ย กล่องมีแค่นี้เองเนี่ย นี่ แมวโหดสัตว์นะครับ เนี่ยมีแค่นี้ได้มาแค่นี้ แล้วก็มีใบอะไรไม่รู้ แล้วก็มีใบราคา ที่เป็นใบราคาเมืองนอก ใบอะไรไม่รู้เนี่ย แม่งก็ไม่กี่ตังค์อะ ราคาจริงๆไม่เห็นมันจะกี่ตังค์เลย แม่งหลักพันอะ จริง ถ้าไม่รู้ซื้อขายกันมาได้ไงอะไรจะแพงขนาดนั้น นะฮะ จริง ก็แปลกนะก็ยังโทรเข้ามาอีกนะ เบอร์ร้านเนี่ยผมไม่เคยทิ้งเบอร์ผมเลยนะ ก็ไม่เข้าใจว่าเอาเบอร์ผมกันมาจากไหนนะ ฮะ สตัดบล็อก Vios 09ต้องจองนะครับต้องจองนะ ของมาไม่เยอะนะครับต้องจอง แม่งก็ไลฟ์อยู่ใครแม่งให้เบอร์โทรไปวะ ยาอ่อน ไม่ได้ครับ เทอร์โบมันใหญ่ครับใส่ไม่ได้ ทำหมดอะอะไรได้ตังค์ผมทำหมดอะ ยังใจเย็นครับเบิกไปแล้วของยังไม่มานะฮะ <laughs> ใส่ไนกี้ดีกว่า ไนกี้ไม่ติดชาร์จเลยนะปีนี้ ผมก็ซื้อแม่งไปงั้นแหละครับ เห็นว่ามันต้องมีอะไรครับทำสีนัดล่วงหน้าเดือนครึ่งครับ แต่ช่วงนี้อาจจะคิวยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะเคลียร์รถที่ค้างมาตั้งแต่สงกรานต์ออกให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนัดก็คือเผื่อเวลาไว้ยาวๆเลยแล้วค่อยมาครับจะได้ไม่ต้องรอนานนะ ไปก่อนลูกค้ามาเยอะเดี๋ยวผมทำงานก่อน